กายได้รถเว้ย13รถนี่ได้หนีขึ้นไปทางปีกายได้13รถ
13รถเตี้ย
13
มันถึงขวบบ่บัดนี้
บ่13รถกระบะเด้บ่รถอันนี้เด้
เตี้ย13รถกระบะ
กระบะส่งเลข
กระบะส่งเลขอีกเที่ยวกระบะมันแก่2 ตันพุ่นเด้2 ตันกว่าพุ่นเด้โอ้ถือว่าได้เยอะหันปีที่แล้วนี่สวัสดีครับผมพี่น้องพาเขาให้ <laughs> พามาชมธุรกิจครอบครัวครับผมบ่จากลูกน้อง มันบ่ทันถึงขวบหรอกครับ กู้มันหนาแรงครับผมพี่น้องราคา2 บาท2 บาท 15 2 บาท 20อยู่ครับผมเมืองหัวมันเป็นหวีงามงามครับแม่นมันถึงขวบกันแม่นหัวใหญ่นี่ครับผมพี่น้องนี่จังเลย
ยกบ่ขึ้น
ยกบ่ขึ้นพุ่นแล้วครับผม หัวมันหน่อย หัวมันบ่ทันถึงขวบครับผม กู้มันออกซ้ำฝนมาครับผม กู้มันออกแล้วฝนมาได้ปลูกแตงโมครับผม ให้มันหลาย แบ่งปลูกแตงโมจักอันนี้หนึ่งครับผมฝ่ายทั้งผุนเอาไว้มันถือฝนก่อนครับปัญหาราคามันดีขึ้น ธุรกิจครอบครัวครับผม มันหัวหน่อยเลยครับผมไปชมน้ำกันเลยครับ ธุรกิจครอบครัวครับผมบ่จ้างคนมันหัวหน่อยหลายหัวน้อยๆนะครับผมใส่เต็มทั่วนี่ก็ไปแล้วครับปูเจ็ดข้องเลี้ยงครับผมกับแม่นหัวใหญ่ได้ไปเลยครับผมบัดนี้นี่มันหัวหน่อย มันบ่ทันถึงขวบปลามันหลายเลยครับผมพี่น้องพูดนะครับผม ถึงปลายางพุ่นนะครับผม
มันบ่เห็นดวงถึกแสง
พุ่นหอดปลายางพุ่นนะครับผมปลาอ้อยขายแล้ว <laughs> ขายแล้ว โอ้ยขายแล้วเหลือแต่มันครับผม
ยายกอบบนไทยผู้ใดอ้อย
ทั้งขาง
ฮะ
อันใดก็
ยายกอบบนไทยไผอ้อยมันรับจ้างรัฐอันรถเจ้าของติบัดนี้ให้รถโรงงาน
รถโรงงาน
รถโรงงาน
ก็มีคันมีรถเจ้าของก็เอารถเจ้าของแก่นำก็มีอันมันต้องเป็นรถอันนั้นเด้นั่นเห็นว่าเป็นขอกแบบนั้นรถสีอ้อยรถอ้อยตัดไอ้รถตัดอ้อยไหมใส่รถตัดน่ะมันจะเป็นอันนั้นนะครับผมแปลงข้างๆมีรถตัดอ้อยด้วยครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมถ้าติดตามชมน้ำกันครับผมเพิ่นกำลังตัดอยู่พุ่นครับผมกำลังเปิดนาอยู่ครับกำลังเปิดหน้า
แต่มันมีรถเจ้าของเขาบ่จ้างหรอกมั้ง <laughs> เขาบ่อยากเสียค่าจ้าง
อ๋อ ม
มันบ่แพัง
นถือกว่าอันนั้นเด้
ฮะ
ได้ยินเขาว่ามันถือกว่าจ้างคนตัด จ้างเขาตัดนี่เขาสิมาตัดเป็นหัวตันมั้ง
โอ้ซุ
ตัด
เขาตัดเป็นกอง
มนี่ติ
เขา
บ่นี่แม่ซุมเหมือนรถ
ไอ้รถอันเนี้ยเขาตัดเป็นหัวตันตัว
ตัดนี่แหม
ตัดเป็นหัวตันไอ้อันนั้นน่ะ
หัวตันรวมทั้งรถแจ้รถอัน
รถแก่ก็ตั้งหากแล้วเขาก็แก่เป็นหัวตันคือกัน
ต่างหาก
รถแก่ก็แก่เป็นหัวตันคือกัน เต็มหันก็บ่ถึง20ตันนี่นั่นประมาณ16-17ตันนั่นเลย รถนั่น บ่ได้ยัด มันยังหลายอยู่เด้อครับผมพี่น้อง เหลืออยู่นี่ก็สิเต็มถั่วพอดีแล้วครับผม เต็มนี่เลยครับ
ใช่มันอึดอยากครับ
ธุรกิจครอบครัว
ปีกายมันหัวใหญ่ตัว
มันหัวใหญ่ติ
เพียหัวมันปีกาย้
โอ มันถึงขวบมันสิหัวใหญ่
มันถึงขวบมันได้ปี
นี่คันเฮาเอาไว้ถึงขวบมันก็สิใหญ่อยู่นี่
3 เดือน
ฝนมานี่เฮาก็ระเบิดหัวมันโลดนี่เอาปุ๋ยใส่ ระเบิดหัวมันก็รอไปอีกจัก2 เดือน กู้บัดนี้ ก็หัวใหญ่แต่ว่าราคามัน ก็สู้แตงโมบ่แล้ว แตงโมจะขายดีกว่า คันเฮาปลูกแตงโมนี่แตงโมมันก็จักเดือน2 เดือนแม่นบ่2 เดือนก็ได้เก็บแล้ว
2 เดือนได้เก็บแล้ว
แตงโม
สิกู้ไว้แต่ปลูกบักม่อน
เอาแตงโมลงหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆละ
เอาบักม่อออกจังสิปลูกอ้อย
บังคับมันออกนอกฤดูแห้งในราคาดี
เอาบักม่อออกจังสิปลูกอ้อย
คนปลูกแตงโมสับปลาอ้อยโอ้เขาเจ้าได้เงินดีตัว คนกินดีซ้ำ
แล้วเดี๋ยวบักม่อใส่คือเก่าน่ะ14 ไร่อยู่นี่
14 ไร่ที่ทั้งเบิดบ่
ปลูกอ้อยนี่มันปลูกมัน
หมองปลูกมัน14 ไร่ กูออกนี่ก็เอาแตงโมใส่ครับผมพุ่นฮอดปลายยางพุ่นครับผม อ้อยนั่นก็แม่นนะครับผมแต่ว่าขายไปแล้ว นี่เฒ่าแก่เพิ่น ตัดไปแล้วครับผม สิพาไปเบิ่งรถอ้อยครับผมพุ่น โอ้ยรถเขาตัดอ้อยครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่นะครับผมนะจอดอยู่นั่นครับผม ส้มมันแล้วมาส้มรถตัดอ้อยครับผมกำลังเปิดหน้าใหม่ เพิ่งย้ายมาครับผมย้ายเข้ามาจากแปลงถ้าผุนครับผม เปิดหน้าใบมีดบ่คม กำลังซ้อมใบมีดกันอยู่ครับผม เปิดหน้าแล้ว เหมือนบ่คมปานใดครับผมไปส้มกันเลยครับ เป็นอันนั้นเลยครับผมพี่น้องเป็นใบ มันจะขึ้นไปยัดเป่าบ่ออก อันเนี้ย <laughs> มันเป่าบ่ออกครับผมมีแต่ใบ กำลังเปิดนา เปิดนาแล้วก็สบายแล้วครับผม นี่อีกชุดหนึ่งครับผมที่มาไทยถ้ำนี่ครับผม ชุด เป็นรถโรงงานคือกันครับผมนี่อีกชุดหนึ่ง ใบอ้อยเป่าบ่ออก ปลานี่เป็นอ้อยตุลาเด้อครับผมพี่น้อง อ้อยตุลาหนาหนาครับ งามแห้ง เปิดนาแรกเปิดยากแน่จักหน่อยครับ อ้อยมันล่องที คันอ้อยล่องทีมันสิเปิดยากครับ ใส่รถตัดนี่มันต้องล่องห่างๆจักหน่อย ถ้าล่องที ตีนรถข้างหนึงก็สิไปเหยียบอ้อยครับผม นี่กำลังเปิดนา โอ้ยบ่ถือข้างแล้วครับผมร่มมาพี่ มันเข้าหนาร้อนนะครับผมร่มมันเปลี่ยนทิศแล้ว ร่มเปลี่ยนทางเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางนะครับผม อยู่ทิศเหนือเนี่ยครับผม ปกติลมเหนือต้องลงใต้ นี่ลมมันหวนแหละครับ ขอไก่พันใดครับผมเปิดสัน เปิดนายังบ่ทันเสร็จครับ เป็นรถโรงงานคือกันครับผมแต่ว่าคนละสุดกัน คนละสุดครับผมสุดนี้มีแต่รถ10 ล้อ เป็นรถยี่ห้อเดียวกันนะครับผม รุ่นเดียวกันครับผมรถน้อย เขามาเอานี่ไม่แต่รถน้อยครับผมไม่มีรถใหญ่ ขอเปิดนาก่อนครับผมเปิดนา เปิดนาเปิดทางครับ โอ้ยคักเห็นแล้วไงเด้อครับผมพี่น้อง ลมพัดลมแห้ง รถตัดมีหลายชุดครับผมพี่น้องรถโรงงานคือกันนะครับ ทั้งผุนกะ ขึ้นอ้อยอยู่ครับผม ทั้งผุนครับผม จะขึ้นอ้อยกันครับผมตัดอ้อยสดคือกันครับผมแต่ว่าใส่คนตัด กำลังคีบขึ้นอยู่ครับผม อ้อยยังหลายอยู่เด้อครับผมพี่น้องเอาเนี่ย อ้อยน้อยป้านี่ก็งามงามครับ เปิดหน้าได้แล้วครับผมบัดนี้ เริ่มไหวเลยนะครับบัดนี้ อ้อยหนาแห้งครับผม ตุลาป้านี่ เต็มแล้ว แป๊บเดียวเต็ม แต่รถกระสอบเวลาครับผมเต็มแล้ว เนี่ยเท่ใช่แล้วครับ ใส่เต็มๆแบบนั้นครับผม สองครั้ง ตันกลัวได้ครับผมพี่น้อง โอ้หนาหนาหนา สุดยอดความหนา แป๊บเดียวครับผมเต็มแป๊บเดียวเต็ม อ้อยหนาแห้งครับผมพี่น้องอ้อยตุลา รถกระเซ้ามารับบ่ทันเลยครับผม คุณครับผมรถกระเซ้ากำลังมา รถกระเซ้าจนเทบ่ทันครับผม เต็มไว้ครับผม จาก10 ล้อมานี่ครับผมจาก10 ล้อมาหอดบงนี้3กระโพงนะครับ หนาบ่ครับผมพี่น้อง นี่3กระโพง3กระโพงกับตันกลัวเลยครับ ตันกลัว เปล่าครับขนาดครับผม <laughs> โอ้ <laughs> ใส่พูนๆเลย หัวทิ่มเลยครับผมพี่น้องหนักเลยครับ600-700 กิโลผมได้ครับผม เบิ่งความคล่องแคล่วของเขาครับผมรถขั้นหน่อย คล่องโตดีครับ เบิ่งพระร่มครับผม เต็มอีกแล้วครับผม รถกระเช้าบ่ทันเลยครับ ไว้ดีครับผม รถกระเซ้าจน เทบ่ทันครับผม โอ้ รอบจัด รอบจัดก็สุดน่ะเนื้อครับผมพี่น้อง สุดผมไปทายถ้ำรอบบ่จัดปานนี้ครับผม นี่แน่นอนเลยครับผมนี่ รถกระเซ้าเทน้ำบ่ทันเลยครับผม 10 ล้อหนึ่งแป๊บเดียวครับผมเต็ม เปิดเดียว ประมาณ20 เมตร ตัดประมาณ20 เมตรครับผมเต็มแล้ว รถกระเซ้านี่วัดท่านเลยครับผมโอ้ คักผมเจ้านี่ ชุดนี้ถือว่าสุดยอดเลยครับผม เหมือนร้อยตันนี่สบายเลยครับผมการรอบจัดจังสี่ครับผม อ้อยหน้าหนา อ้อยหน้าหนา ก็ย้อนแสงเด้อครับผมพี่น้อง ย้อนแสงครับย้อนแสง โอ้ ไงครับผมไง แห้งครับผมเข้าใกล้บ่ได้เลย เปิดนาอีกแล้วครับ ข้างๆ ไงง่องเลย สุดนี้มีแต่10 ล้อเด้อครับผมบ่มีรถ6 ล้อ การยู่กันอันนี้ครับผมคล่องโตดีครับขนาดครับ เบิ่งเด้อครับผมตัดจังหันมา ปล่อยน้าแห้งครับผมแป๊บเดียวเต็ม เดินไว้เด้ครับผมพี่น้องโมเมนต์ซ่าเด้ จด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 เลยครับ เนี่ยเต็มแล้ว เต็มแล้วครับข้าวเดียว นั่นจากหันมาครับผม มานี่เต็มแล้ว โอ้แน่นอนแน่นอนครับผมความไว ความคล่องตัวของเพิ่นครับผม รถน้อยเด้ครับผมนี่ ใส่พูนๆไปเลย700 กิโลเลยครับผมเต็มหันนะ ไวแห้งครับผมโอ้สุดยอดเลยครับผม เบิ่งพัดลมเพิ่นครับผม เต็มแล้ว มันย้อนแสงครับผมพี่น้องตะเว้นสิตกแล้ว สุดยอดเลยครับผมโอ้เต็มแล้วครับเต็มแล้ว ชุดนี้จัดกว่าชุดที่แล้วครับผม จัดกว่ารอบจัดกว่าชุดที่ผมเคยไปถ่ายทำมาครับผม รถกระเซ้าแจน้ำบ่ท่านเลยครับผม แน่นอนแน่นอนครับผม รถ สิบล้อถอยมาแล้วครับผม เปลี่ยนทางไหมล่ะครับ สิบล้ออยู่ไกลแห้งครับผมต้องถอยมาประมาณเครื่องหนึ่งครับผมจังบ่ได้เทไกล แน่นอนครับแน่นอน เต็มแล้วครับ ต้องเอารถสิบล้อมาขวางไว้ครับผม รถกระเซ้าจังบ่ได้ยู่ยากครับผม เนี่ย ถอยไปพุ่นกับไปเทใส่ทั้งพุ่นครับผม เปิดแปลงพันบ้านพ่อรถเนี่ย โอเคครับผมพี่น้อง คลิปนี่คลิปรถ ตัดอ้อยรุ่นเล็กครับผม สุดยอดเลยฮะสุดยอดครับผมสุดยอดแห้งครับผมชุดนี้ รอบจัดค่าขนาดครับผม ขอบคุณในหลายเด้อครับผมพี่น้องที่มาเบิ่งมาส้มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมขอบคุณในหลายสวัสดีครับผม